สวัสดีครับหลังจากที่ผมได้พาพ่อแม่พี่น้อง หารายได้จากการเฮ็ดนา การเลี้ยงไก่ การเฮ็ดสวน และการปลูกผัก มันก็พออยู่ได้ครับแต่ต้องอยู่แบบพอเพียง แต่สำหรับคนที่มีไฟ และก็มีความสามารถ การสิอยู่แบบพอเพียง มันก็อาจสิอยู่บ่ได้ แต่ว่าผมมีวิธีที่สิหารายได้ที่ให้ได้วันละ แปดพัน หรือตกเดือนละ สองแสนสี่ แต่เราต้องขยัน มันมีวิธีและก็ตามผมมาได้เลยครับ ครับนี่ก็เป็นร้านผมที่ผมสิพาท่านมาศึกษาว่ามันทำเงินได้อีหลีเดะ วิธีการทำเงินมันบ่ยากเดะขอให้แต่เราขยันครับพี่น้อง และนี่ก็คือสินค้าของผม ผมจะได้แนะนำเบิ่งครับข้าวมันไก่ก็มีคนมาซื้อนี่เมียผมกำลังเฮ็ดให้อยู่ แล้วก็ครับก่อนอื่นก็มารู้ประวัติความเป็นมาของการได้ร้านของผมร้านตัวนี้ก่อนเนาะเดิมที่นี่ผมกับเมียนี่เฮ็ดงานประจำเดะบ่ทันมีร้านครับผมได้เข้าไปเฮ็ดงานอยู่ที่ทำงานอบต.เนาะก็ได้รู้จักกับน้องเขาเฮ็ดงานเผอิญเขาขายไส้กรอกซึ่งใช้เวลาว่างในการขายหลังเลิกงานเขาก็สิเซาพอดีเขาเลยเอามาให้ผมขายต่อผมก็ลองเบิ่งผมก็เลยลองต่อซาเล้งแล่นขายอยู่ในนัดได้รายได้วันละ สองพัน สามพัน แล้วเมียก็ได้มาช่วยส่วนรายได้ประจำของผมเนี่ยตอนนั้นผมกับเมียมีรายได้ประมาณเดือนละ สองหมื่นห้าพัน ก็ตกมื้อละแปดร้อยกว่าบาทเท่านั้นเองแต่เมียผมเริ่มได้เห็นช่องทางก็เลยได้ลาออกจากงานประจำหันมาเรียนในนัดเลยครับผมขายของในนัดอ่ะผมให้เบิ่งร้านผมไปนำเนาะสิได้เบิ่งกว้างๆอ่ะคือแล่นขายของในนัดนี่ได้มื้อละ สี่พัน ห้าพัน มีมาวันหนึ่งร้านตัวนี้ล่ะครับร้านที่ผมขายของปัจจุบันนี้ที่อยู่นี่ครับอยู่เชียงยืนนี่ครับผมให้เบิ่งมันก็ทำเลดีเนาะอยู่ใกล้สี่แยกไฟแดงมันเหมาะเจาะเขาประกาศเซ้งผมก็เลยก็เลยได้มาเซ้งได้กู้เงินธกสจำนวนเงินอยู่แสนกว่าบาทนี่แหละมาเซ้งแล้วก็ขายมาหกปีแล้วครับ สำหรับเมนูอาหารของร้านของผมก็สิมีข้าวราดแกงครับก็สิเห็นราคาอยู่เนาะ ข้าวขาหมูข้าวมันไก่ต้ม ข้าวไก่กรอบ แล้วก็ว่างว่างอาจสิได้เฮ็ดกะเพราผัดพวกอาหารตามสั่งไปพร้อมครับ ท่านก็จะเห็นแล้วว่ามีลูกค้ามาเรื่อยเรื่อยเดะ มาเป็นระยะระยะ และนี่ผมก็กำลังทอดไก่ให้ลูกค้าครับผม เห็นบ่ครับผลิตภัณฑ์ของเราสินค้าของผมนี่สิบ่มีการค้างคืนเดะ ค้างคืน สิขายมื้อต่อมื้อไปเลย ข้อดีก็คือบ่มีสต็อกสินค้า คือการขายของทั่วไปครับ นี่ครับผมเปิดถังให้เบิ่งเลยก็ได้ครับว่าไอ้ของผมบ่มีสต็อกสินค้าอีหลีครับผม แม้แต่วัตถุดิบ บางชนิดผมก็ผลิตเองได้นี่ข้าวข้าวครับผมสีมา สีมาหุงขายเองเดะครับผมผมเฮ็ดนาแล้วก็สีมาครับ นี่ครับแม้แต่ไข่ไก่ที่ผมเลี้ยงผมก็เอามา เฮ็ดขายคือกันครับผม ครับผมตั้งแต่ผมขายมาตั้งแต่เจ็ดโมงฮอดบ่ายสองแล้วเนาะ ตอนนี้ผมสิมานับรายได้เพื่อให้ท่านได้เห็นว่ามันได้อีหลีหรือได้เล่นเล่นหาครับช่วยนับให้ผมเบิ่งแหน่ครับที่รัก อ่าหนึ่ง สองสามสี่ห้าหกเจ็ด อ่ะ เจ็ดแล้วเนาะ แปด อ่ะ เก้า เก้าเท่าใดครับผม
หนึ่งร้อยห้าสิบบาท
เก้าพันหนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับผม ครับผม ท่านจะเชื่อหรือบ่เชื่อผมบ่ได้ตัดต่อครับ ท่านก็สิเห็นแล้วว่าร้านเล็กๆอันน้อยๆนี่มันทำเงินได้อีหลีเดะครับผม งวดผมบอกว่า แปดพัน มันบ่แม่นมื้อนี้ผัดได้เก้าพันกว่า เห็นบ่บางมื้อก็ได้เป็นหมื่นครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็สิได้ นำเสนอและก็สิได้ยุติ แล้วก็สิได้ขอ ฝากให้ทุกคนที่ท้อถอย ย้านบ่มีความหวังอิหยังเลยให้ลุกขึ้นต่อสู้ ครับเราอย่าไปท้อครับ ให้ขยันอดทน มันมีหนทางทำมาหากินมากมาย บ่ต้องคิดพึ่งพาตนอื่นคนอื่นเราพึ่งพาตนเองให้ได้ก็ขอสวัสดีครับ